เช้านี้ก็มาดู ต้นไม้กันครับ เป็นบอนสี เห็นเขากำลังฮิต ก็เลย อยากจะถ่าย แล้วก็ เอามาลง TikTok บ้าง อันนี้ก็เป็นบอนกระดาษจาก ต้นเล็กๆ เอามาปลูกฮะ เก็บมาปลูกก็ใบ กำลังสดใส อันนี้ก็กำลังสวยๆจ๋า
<laughs> พ่อจ๋า พ่อทำอะไร
อ๋อพ่อถ่ายวิดีโอครับ
เหรอ
ครับผม พ่อถ่ายวิดีโอ ต้นบอนสี นี่ไงลูกนะพ่อถ่ายสวยไหมครับ
นี่เห็นไหม
เห็นครับ
นี่เห็นไหม
เห็นครับ
เห็นนี่
นี่ครับ
เห็น
ใบสวยๆ
เห็น
อันนั้นก็เป็นกวักโพเงิน นะครับใบกำลังสวยๆเลย นี่ครับ ใบสวยๆ
เจ็บแต่
ใบสวยๆ ดูครับใบสวยมากสีสดใส นี้กำลังแตกกอไว้ขยาย นี่ก็ลูกชายครับ จ๊ะเอทำอะไรลูก
จ๊ะเอ๋ เอารถดู
อ๋อเล่นรถอยู่หรือครับ
พ่อ